อ่ากราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องของ UNCLEDIN กับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้นี่ครับ
Okay.
ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ที่เราจะได้อัพตาระดับ B ของลิลลี่นะครับ เป็น สาม ดาวนะ ซึ่งบอกเลยว่าหายากเหลือเกินนะครับไอตาระดับ B เนี่ย ขั้นตอนหรือวิธีการหานะครับ ก็คือทุกคนนะครับต้องตามหาไอ้กล่องนะครับ กล่องนี้กล่องนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในการ อยู่ในโซนของประเภทยีนนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าหีบชิ้นส่วนตรานะครับ ซึ่งในเนี้ยมันก็จะสุ่มรับนะครับ เป็นตาระดับเสือ ตาระดับ B แล้วก็ตาระดับ C นะครับ ทั้งหมด สาม แบบ สาม อย่างนะครับ แล้วแต่ดวง แล้วแต่ว่าเราจะแรนดอมได้กับอันไหน ซึ่งถ้าเราจะได้ตาระดับ B เนี่ย เราต้องสุ่มให้ได้ถึง ห้าสิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็จะรวมได้เป็น หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ กว่าจะได้ ตาระดับ B แต่ละชิ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ในทีมพี่ก็มีฟุบุกินะครับ ที่ใช้เป็น สี่ ดาวอยู่ แล้วก็ Mountain App ที่เป็น สี่ ดาวอยู่ และวันนี้ครับผมถึงเวลาแล้วครับผมที่เราจะอัพลิลลี่นะครับ ตาระดับ B กลายเป็น สาม ดาวครับผมนะวู้นะครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะมันนานเหลือเกินนะกว่าจะได้อัพนะ ซึ่งก็เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราก็จะไปอัพกันเลยนะครับอ้อใช่เดี๋ยวเราไปดูพลังกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องเอาลิลลี่ลงทีมด้วยเนาะ โอเคเอาลิลลี่ลงทีมแป๊บหนึ่งนะครับโอเคอ่ะแล้วเราดูพลังลิลลี่นิดหนึ่งนะครับพลังลิลลี่นะครับตอนนี้ เอช พี ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อเราอัพแล้วเนี่ยเลือดจะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวตาระดับ B เนี่ยเวลาอัพเนี่ยมันจะเพิ่ม เอช พี ขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคไปเลยครับผมตาระดับ B ปิ้งเพิ่มมา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับพลังนะเพิ่มมา หนึ่งหมื่นหกพัน ตอนนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยลิลลี่กลายเป็น หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วเดี๋ยวเรา เอช พี กันครับเพิ่มเป็นเท่าไหร่จากหนึ่งล้านหนึ่งแสนกลายเป็นหนึ่งล้านสองแสนครับผมนะก็ถือว่าเพิ่มเยอะเลยนะครับนะก็ไม่ได้น้อยเลยนะครับแล้วตอนนี้พลังโจมตีหรือว่า damage ก็สามแสนแล้วนะครับสำหรับลิลลี่นะเออเกาเรื่องอยู่นะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับโอเคครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราลองเอาลิลลี่ของเราเนี่ยไปลองอ่าเขาเรียกว่าอะไรดวลนะครับไปลองประลองแบบอ่าลานประลองเออไม่ใช่ไม่ใช่ลานประลองศึกดวลกันซะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่เคยทำศึกดวลเลยนะวันนี้ก็เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าตัวเนี้ยจะอึดถึกทนหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นยังไงก็เลือดล้านสองนะถ้าโดนหน้ากากหวานต่อยเนี่ย ยังไงก็ตายอยู่แล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองดูว่าทำไมพลังมันเรียงแบบเนี้ยอ่ะไม่เป็นไรครับก็ลองดูนะครับนี่ทีมฮีโร่ของพี่นะครับตอนนี้ก็ประกอบไปด้วยซอมบี้แมนกาโร่ฟุบุกิมอร์เทนแอปลินลินแล้วก็ลิลลี่นะครับส่วนน้องที่ขอบ่อยพี่รีวิวไอแลชนะครับได้ครับเดี๋ยวพี่รีวิวให้นะสำหรับไอแลชนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องสืบนะครับก็น่าจะตายในไม่กี่ครั้งนะครับเพราะว่า เพราะว่าน้องเขาพลังน้อยมากเลยนะครับทีมตรงข้ามนะครับก็โอเคครับไม่เป็นไรครับ ulti เลย นะครับปล่อยเตะโปะปะโปะปะโปะปะเปี้ยงโอ้โหสุดยอดครับผมล้านห้าแสนแล้วก็ไม่ตายเพราะว่ามีตัวหนึ่งไม่ย่อท้อนะครับแล้วก็ต่อยทับไปสวยงามครับผมนะตาแรกผ่านไปอย่างง่ายดายนะครับโอเคเราไปดูตาที่สองกันนะครับตาที่สองเราเจอกับใครเอ่ยปิงปิงปิงเอ้ยสักห้าล้านขึ้นมาเว้ยพลังเริ่มขึ้นมานะพลังเขาเริ่มขึ้นมาแถม แถมทีมเขาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมีกาโร่มีพี่ดำด้วยนะครับโอ้โหมีแม่ยอดท้อถึงสามตัวเลยนะฮะโหดมากครับฝั่งตรงข้ามเปิดมาเป็นปล่อยหมัดครับผมใส่มาที่ฝั่งเราครับผมโดนไปหนึ่งล้านหกแสนนะครับโหดมากๆเลยครับกาโร่ของเขานะครับเราก็เลยใช้ปล่อยหมัดกลับไปครับผมนะโดยกาโร่ของเราแล้วใส่เข้าไปดอกนี้ปั้งเข้าไปแค่หนึ่งล้านเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีพี่ดำนะครับซึ่งทำการให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้รับ
Okay.
damage ลดลงในแถวหน้านั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าเข้มมากๆโอเคผมเราเตรียมการก่อนนะครับเราเตรียมการเพื่อให้ เพื่อให้อ่าลิลลี่เรา ulti นะครับแต่ว่าบอกเลยว่า <laughs> จะถึงลิลลี่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแค่ฟูบุกิก็น่าจะหลายน่าจะโดนไปเยอะแล้วนะสำหรับทีมนี้ไปแล้วผมพายุนายกนี่ไงสามล้านสามครับผมโอ้โหสะเทือนเลยฮะทีมตรงข้ามแล้วฝั่งตรงข้ามต่อยหมัดมาครับผมนะแล้วหน้ากาวาของเขา ulti แล้วผมโดนกาโร่มาปั้งปั้งปั้งอ่ะแต่กาโร่ของพี่อัดเลือดมาเยอะผมเพราะงั้นไม่มีปัญหาแน่นอนนะผมแล้วจังหวะนี้จักรพรรดิเด็ก ulti มาแล้วติดกระหน่ำสองตัวครับผมแล้วยิงมาก็ไม่เป็นปัญหาอะไรครับผมตอนนี้มอร์เทนแอปยันติดีไหมไม่ดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราจะให้ลิลลี่ ulti นะครับนะโอเคครับต่อยเป็นหนึ่งหมัดครับผมและจังหวะนี้ลิลลี่ของเรา ulti เลยครับผมกระบองสามท่อน สองล้านสองโดยประมาณเบาๆไปนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่เป็นป่าเถื่อนนะ
Okay.
ตอนนี้เซตที่ใส่อยู่นะครับเป็นเซตต่อสู้นะครับซึ่งมันก็จะเบาลงค่อนข้างเยอะอย่างที่เราเคยพูดกันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคแล้วผมเพราะว่าไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นนะครับก็ถือว่าแรงอยู่สำหรับสองล้านสองนะครับอู้แล้วจังหวะใช้ปล่อยหมัดมาครับผม โป๊ะ ชิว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 อ่าแล้วต่อยซ้ำไปครับผมให้ตายตายไปซะนะฮะโอเคจังหวะนี้ซอมบี้แมนยิงหน้าหวานทิ้งไปเลยครับผมนะอีสีอีสีโอ้โหกาโร่เขาโขกแรงเหมือนกันนะเนี่ยโขกทีเดียวโดนไปถึงครึ่งหลอดนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะแล้วจังหวะนี้เราให้ฟูบุกิติเลยครับผมพายุนายกไม่เข้าเลยนะฮะเพราะว่าตัวแทงเขาอึดมากเลยนะสำหรับแทงท็อปแล้วซอมบี้แมนฟื้นมาผมแล้วกดสบั้นแคนมาหนึ่งทีครับผมทำการฮิวตัวเองไปหนึ่งครั้งนะครับฮิวมันนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับผมเราโขกซ้ำไปหนึ่งทีไม่ตายให้เมาเทนแอปของเราต่อยซ้ำไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมแล้วให้ลิลลี่ครับผม ulti เลยครับผมจังหวะนี้กระบองสามท่อนโดนไปหนึ่งล้านห้าแสนครับผมโอ้โห เมาเทนแอปเมื่อกี้เออไม่ใช่ <laughs> หลงเมาเทนแอปกับแทงท็อปแทงท็อปเมื่อกี้เลือดเกือบเต็มนะฮะก็เกือบตายนะครับก็พอได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แรงมากนะเออก็บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเราเราไปเปลี่ยนเป็นป่าเถื่อนดูนะว่ามันจะประมาณเท่าไหร่นะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็วันนี้ให้ลินลินต่อยไปเลยครับผม เล่นๆต่อยป้อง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 อ่าโอ้โหต่อยตายแล้วเว้ยเอาเรื่องแล้วยิงซ้ำไปครับผมสวยงามครับผมนะตาที่สองก็ชนะไปชิวๆนะครับสบายสบายโอเคต่อไปตาที่สามครับผมจัดไป
Okay.
นะแต่ด้วยความส่วนตัวของพี่พี่ก็คิดว่ามันเล่นเล่นได้นะลิลลี่อ่ะมันไม่ได้น่าเกลียดครับใส่เส้นอะไรมันก็ไม่น่าเกลียดครับคือถ้ามันยืนเท่ดูดิโคตรเท่เลยนะเวลร้อยสามตัวแล้วเนี่ย <laughs> ใครเห็นก็ก็ต้องตกใจอะครับไม่ได้ตกใจว่ามันเก่งนะตกใจว่ามันปั้นทำไม <laughs> เอาโอเคครับผม ulti แล้ววันนี้การโร่โบเข้าไปครับผมเก้าแสนเท่านั้นเจอพี่ดำทีไรนี้ ช่วงนี้พี่ดำเริ่มเห็นผลแล้วนะครับเพราะว่า ยิ่งพวกเราอัตราต้านทานเยอะพี่ดำมันก็ยิ่งช่วยเข้าไปอีกเนาะเออตอนนี้มันก็รู้สึกว่ามันจะลด damage ได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะสำหรับพี่ดำโอ้โหเขามีกระจกแตกครับผมโอ้โหโดนไปสองล้านแล้วฮิวขึ้นมาพึบ โอ้โหฮิวแบบนี้อะตอมิกร้องไห้ดิครับแล้วจังหวะนี้ฟูกิเตรียมตัว ulti โอ้โห กระดูกหักสีทองสี่ตัวไปเลยครับฟูกิขนาดมีพี่ดำก็ก็ดำเหอะเอาสามล้านสองครับผมนี่ขนาดมีพี่ดำมะเนี่ย <laughs> นี่เห็นไหมเมื่อกี้พี่บอกแล้วนะมันติดมันติดไอ้ต้านทานเกือบตลอดเลยครับผมติดไอ้ยกหมัดอ่ะเออ <laughs> คือด้วยความที่มันที่พี่บอกไปเนาะสรรพคุณมันคือบล็อก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแบบโอ้โหเอะอะก็บล็อกอย่างเดียวเลยอะไรประมาณเนี้ย เออแล้วมันโหดมากแล้วมันแบบ ยืนแทงบอสยืนอะไรเงี้ยโอเคเลยนะครับ พี่บอกเลยว่ามอนแอปนี้มันก็มันก็เก่งของมันนะครับมีข้อดีแต่ละตัวมีข้อดีของมันนะแต่มีตัวหนึ่งที่พี่ยังไม่เห็นข้อดีมาเลยนั่นคือไอแลชครับผมเพราะมันเป็นตัวละครที่ตีเดี่ยวตอนนี้กำลังพยายาม เขาเรียกว่าอะไรพยายามเค้นอยู่ว่าทำยังไงนะครับให้ไอตัวไอแลชเนี่ยดึงสรรพคุณออกมาได้มากที่สุดนะครับเช่นจิ้มจิ้มสักแถวหนึ่งแล้วตายไปเลยสองตัวอย่างเงี้ยถ้าทำได้นะมันก็เก่งเลยอ่ะเออแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับไอแลชอย่างลิลลี่เนี่ยมันตีสามตัวเว้ยมันยังโอเคกระจาย damage ได้เยอะเนาะแต่ไอแลชมันเป็นเป้าหมายเดี่ยวเว้ยแค่มันสแปมไปข้างหลังก็เพราะอ่าเซตป่าเถื่อนใช่ไหมแต่มันตีเดี่ยวไง เออมันก็เลยยังไม่ค่อยเห็นคุณค่าของมันเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าทุกตัวมีคุณค่าไหมทุกตัวมีคุณค่าครับทุกคนนะว่าตอนนี้ก็ชิลนะครับเลือดแทบไม่ลดเลยนะฮะเพราะว่าเราเจอเจอห้าล้านอยู่มันวันนี้จะไม่เจอพลังใกล้ๆกันหน่อยเหรอเอาฟูกิโดนต่อยรางวัลนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมนะฟูกิก็เป็นอีกตัวหนึ่งเราใส่เต็มอยู่แล้วนะฮะแล้ว ulti ไปแล้วผมสำหรับ Mountain App โบ๊ะเข้าไป โดนไปสี่แสนแล้วจังหวะนี้เอาดิพี่ดำปะทะลิลลี่ สามแสนเจ็ดตีพอๆกันเลยนะ ไม่หรอกครับเมื่อกี้วันแอมมันฟาดสองตัวนะฮะตกตัวสองแสนนะอืม โอ้โหเอาดิโดนเป็นล้านเจ็ดครับผมแต่ฮิวขึ้นมานะแบบน่าจะมาล้านเจ็ดพอๆกันนะครับฮิวเอาฮิวเอาเลยฮะสำหรับคอซอมบี้แมนมันก็ยังใช้ได้นะครับคอซอมบี้แมนพี่ว่ามันก็ยังโอเคนะครับใครที่ไม่ได้เกโลเคโลก็ไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องแบบท้อแท้สิ้นหวังไม่เล่นอะไรเงี้ยเออก็ได้เบอร์ครับผมนะเกมนี้มันยังอยู่กับเราอีกนานนะครับน้องๆอาจจะได้ในอนาคตก็เป็นได้ใช่ไหมเออเล่นต่อไปครับผมถ้าใจเรายังรัก โอเคครับผมนะตอนที่สามก็ชนะไปอย่างสวยงาม
Okay.
โอเคครับผมนะสวยสดงดงามจริงอาตอนแรกว่าจะไปเปลี่ยนเซตป่าเถื่อนแต่ไม่เป็นไรแล้วครับผมนะก็ดึงสรรพคุณออกมาเลยนะครับ ดึงสรรพคุณออกมาอย่างเต็มที่ค่อยเปลี่ยนเป็นป่าเถื่อนแต่จังหวะนี้อ่ะโอเคแปดล้านห้าเว้ยเออสูสีหน่อยแบบนี้อ้าวลุยกันแล้วผมนะทีมฟุบุกิปะทะโอ้โหกรอบแดงหกตัวตายแล้วตายแล้วเอาอะไรไปสู้เนี่ย โอ้ my god เอาอะไรไปสู้เขาเนี่ยเอาแล้วครับผมคำรามมาที่ทัตสึมากิครับผมทำแบบนี้โขกไปครับผมทัตสึมากิ ulti แล้วครับผมมาแล้วครับผมพลังจิตทะลวงไส้ครับผมทะลวงมาตรงกลางเออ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 โดนไปสี่ล้านครับผมครึ่งหลอดครับผมจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้โขกกลับไปหนึ่งทีแล้วการโร ulti ซ้ำมาปล่อยมันครับผมโป๊ะปั๊บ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 มาโดนไปอีกสองล้านแปดครับผมโอ้โหแต่ยังไม่มีใครตายครับผมแหมรอดมาได้ยังไงเนี่ยทีมของพี่นะครับแล้วจังหวะนี้ ulti ไปเลยครับผมนะปล่อยหมัดกลับไปครับผมโป๊ะปั๊บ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 กลับไปครับผมใส่กลับไปล้านสองครับผมเท่านั้นเองแล้วทีมเราฮิวขึ้นมาหน่อยเออสวยยังได้อยู่ฮิวขึ้นมาอีกเออเอาเอาดิสู้ตายครับผมเดี๋ยวนี้จรวดอันร้อยครับผม ulti มันต้องกลางครับผมโป้งมาปางเออทีมมันจะสู้ได้ไหมเนี่ยเออทีมเขาได้โล่หกตัวครับผมมาแล้วผมจังหวะนี้ยิงไปยิงดีมาแถมยังไม่ยอมแพ้ครับผมนะโอ้โหเอาอะไรไปสู้มันเนี้ยโอ้ my god โอ้โหจังหวะนี้โขกลินลินมาเกือบตายนะครับจังหวะนี้เอาแล้วผมยิงไปที่แบงค์ครับผมแล้วโอ้โหแล้วพี่แมนโดนโขกอย่างนี้แล้วจังหวะนี้ ulti เลยครับผมพายุนายก ร่มเข้าไปครับผมตอนนี้เราฮิวมาครึ่งหลอดแล้วผมแล้วตรงข้ามก็ฮิวมาเหมือนกันครับผมแล้วโอ้โหแบงค์ตีลินลินพี่ตายแล้วผมจังหวะนี้โอ้โหสูสีจริงๆสูสีตรงไหนเนี่ยโอ้โหฝั่งตรงข้ามกรอบแดงหกตัว <laughs> เอาทำไมมันจับคู่ได้แย่ขนาดนี้โอ้โหใส่ไปครึ่งหลอดครับผมเอาดิลิลลี่บอกไม่ยอมเหมือนกันแล้วฝั่งตรงข้ามมาแล้วผมทัตสึมากิเล่นตีอีกครั้งหนึ่งครับผมมาแล้วผมจังหวะนี้มีกระดวงสีทองอีกสามตัวครับผมแล้วโดนไปแล้วครับผมพลังจิตทะลวงไส้ครับผมทะลวงตรงกลางเออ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 เกือบหมดหลอดครับผมลิลลี่กับกาโร่พี่ได้จากโลกใบนี้ไปแล้วครับผมแล้วจังหวะตรงข้ามใช้กาโร่ใส่ต่อไปทันทีโดนไปอีกหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับผมโอ้โหไม่น่ารอดครับจังหวะนี้จรวดอันรอย ulti ไปอีกหนึ่งครั้งครับผม ป้อง เอาละครับผมจังหวะนี้แล้วซอมบี้แมน <laughs> ฟุบุกิโดนลุมครับผมสี่หนึ่งก็มาดิครับเอาดิ เออแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวให้ซอมบี้แมน ulti ไปแล้วผมพลังเงาเหลือเยอะมากนะฮะสปันแคนนะผม ปิ้ว หิวขึ้นมาเซี่ยววินะฮะหิวขึ้นมาเซี่ยววิแล้วฟูบุกิ ulti ตามเลยผมพายุนายกถึงเราจะแพ้แต่เราก็ยังแพ้แบบมีศักดิ์ศรีโอ้โหหิวขึ้นมาเยอะมากนะครับแล้วโดนโขกไปหนึ่งทีได้โล่มาคนสองคนเลยครับผมจังหวะนี้จะรอดไปถึงทันต่อไปหรือเปล่านะครับแล้วจังหวะนี้ ulti แล้วผมมาแล้วผมทัตสึมากิครับผมมาแล้วครับพลังจิตทะลวงครับผมเอาดิตูตุ๊ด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 แอะยังไม่ตายครับผมแล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับผมปล่อยหมัดจังหวะนี้ยังไงก็ไม่รอดครับผมถ้ารอดก็โหดเกินไปนะครับนะก็แพ้ไปอย่างสวยงามนะครับสรุปเราไปรีวิวอะไรวะเนี่ย <laughs> มาแพ้โชว์มาแพ้โชว์นะครับโอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้เรามาดูกันก็ลิลลี่ก็อึดขึ้นพอสมควรนะครับจากการที่อัพอ่าเป็นตราเฉพาะระดับ B นะนะเมื่อกี้ปกติพี่โดนทัตซึมากิ
Okay.
ulti ก็น่าจะตายตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็อึดขึ้นพอสมควรเลยนะครับแถมยืนได้นานขึ้นได้ skill สองรอบเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากขึ้นนะครับยังไงเดี๋ยวก็จะเป็นสี่ดาวแหละสำหรับตาระดับ B นะครับถ้ามีโอกาสเนาะโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวลิลลี่นะครับที่อัพเป็นตราเฉพาะสามดาวแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบถูกใจลิลลี่ก็อย่าลืมติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะครับใน คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นสามดาวม่วงหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับถ้าใครชื่นชอบลิลลี่อยากติดตามกันต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาดูลิลลี่กรอบแดงกันนะครับมาดูกัน สามหมื่น กว่าคนแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายทุกคน
They could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy.